โอเค อันนี้ก็เป็นหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ ที่ผมว่าเขาแบ่งปันพระเจ้าได้ค่อนข้างที่จะลึกแล้วก็ มีภาพของพระเจ้าที่เป็นพระคุณมากๆนะครับ แล้วก็ ผมจะตัดบางส่วนที่มันไม่ยาวมากนักมาอ่านให้เพื่อนๆฟัง เชื่อว่าเพื่อนๆจะรับพระพรจากพระบิดาเจ้าพระเยซูคริสต์และพระวิญญาณสุดมากๆนะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นบทความที่อ่านแล้วจะเห็นภาพพระเจ้าที่เป็นพระคุณมากๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่คริสตจักรส่วนใหญ่ไม่ค่อยสามารถจะแบ่งปันในมุมนี้ได้นะครับ เพราะเป็นความล้ำลึกมากพอสมควร โอเค พระเจ้าหาได้ทรงยับยั้งไม่ ขอให้คุณจินตนาการชั่วขณะหนึ่งว่าคุณรู้จักคนคนหนึ่งที่ ที่สั่งสมสารพัดสิ่งที่คุณต้องการหรือจำเป็นเพื่อความสุขของคุณ แต่ปฏิเสธไม่ยอมให้คุณมีของเหล่านั้นนอกจากคุณจะทำตามข้อเสนอของเขา ขอร้องเขาอย่างเหมาะสมหรือประพฤติตนตามที่เขาต้องการ บุคคลผู้นี้สามารถรักษาคุณให้หายจากโรคร้ายที่คุณทรมานอยู่ในตอนนี้ และอาจจะพิจารณารักษาคุณสักวันหนึ่งข้างหน้า คนคนนี้ไม่น่าจะดีนัก แต่อย่าไปก้าวก่ายพระเจ้าผู้ทรงประเสริฐเลย นี่คือพระเจ้าผู้ทรงยับยั้งอย่างที่คุณจินตนาการว่าพระองค์เป็นอย่างนี้หรือเปล่า ในพระคัมภีร์ก็กล่าวไว้ชัดเจนว่าทุกสิ่งที่เรามีเป็นของท่าน ถ้อยคำสั้นๆนี้อาจจะเป็นความลับที่คุณกำลังมองหาเพื่อยกระดับการตระหนักรู้ของคุณเข้าสู่ระดับแห่งจิตวิญญาณหรือพระวิญญาณนะครับ ก็คือเนี่ยมักจะเป็นภาพที่คริสเตียนส่วนใหญ่มองพระเจ้าว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่แต่ พระองค์จะช่วยเราหรือไม่เนี่ยเหมือนกับรู้สึกห่างไกลพระองค์นะครับ แต่คำสอนแนวแนวทางพระคุณเนี่ยบอกว่าพระเจ้าอยู่ในเราและพระเจ้าอยู่กับเรา และพระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งเรานะครับ ก็ภาพภาพมันจะค่อนข้างคอนทราสต์ถ้าท่านฟังเรื่องของพระคุณไปเรื่อยๆนะครับ โอเค เรามักจะเข้าใจว่าพระเจ้าทรงเป็นบุคคลที่เรามองไม่เห็น ทรงเป็นบุคคลที่เราสวดอ้อนวอนถึงยามที่เรารู้สึกว่าตนเองประสบกับความขาดแคลนในชีวิต ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ทูลขอเงินจากพระองค์ขอทรงส่งมาให้ตามที่ขอเถิด พระองค์ผู้ทรงเป็นที่รักแห่งข้าพระองค์โปรดรักษาโรคร้ายให้ข้าพระองค์เถิด ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์วิงวอนพระองค์โปรดนำคู่ครองที่หนีหายไปกับชายอื่นกลับมาหาข้าพระองค์ด้วยเถิดและอื่นๆอีกมากมาย คุณสวดอ้อนวอนขอพระองค์ในสิ่งที่คุณเข้าใจว่ามันขาดหายไป คุณตั้งจิตเช่นนี้โดยเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงตัดสินพระทัยจะว่าจะจัดหาสิ่งที่ขาดหายไปจากชีวิตมาให้คุณโดยขึ้นอยู่กับความประพฤติของคุณหรือไม่ นี่คือการแนวความคิดแบบธรรมบัญญัตินะครับ ก็คือทำเพื่อพระเจ้าจะอวยพร เหมือนกับแลกเปลี่ยนนะครับ แต่จริงแล้วถ้าคุณเข้าใจพระคุณพระเจ้าเนี่ย พระองค์ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ โอเคเราต่อแล้วกันนะครับ และคุณได้สำนึกบาปของตนตามสมควรและทูลขอในรูปแบบที่เป็นแบบพระประสงค์ของพระเจ้าหรือไม่ การเคลื่อนพลังงานของคุณขึ้นไปสู่ระดับของจิตวิญญาณหรือพระวิญญาณนี้ เกี่ยว กับเกี่ยวข้องกับการรู้ว่าพระเจ้าจะไม่ทรงทำอะไรที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นเดี๋ยวนี้หรืออีกหนึ่งชั่วโมงหลังจากนี้ นอกจากนั้นพระเจ้าจะไม่ทรงทำอะไรที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะทรงทำตอนนี้หรือทำเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาหรือเมื่อหนึ่งร้อยปีที่แล้ว พระเจ้าทรงอยู่ที่นี่ในปัจจุบันขณะนี้เท่านั้น ในนิรันดรการในนิรันดรตรงนี้ พระเจ้าทรงสานสายใยอันเหนียวแน่นกับความสามารถของคุณ เพื่อย้ายความคิดคุณออกจากวันวานและวันพรุ่ง เพื่อหนีเข้าไปสู่ปัจจุบันอันเป็นที่ประทับเพียงแห่งเดียวของพระองค์ ปัจจุบันขณะคือชิ้นส่วนเล็กๆในจักรวาลแห่งความอุดมสมบูรณ์ อันไม่มีที่สิ้นสุดทุกสิ่งที่เรามี หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองอันไม่มีที่สิ้นสุดของจักรวาลนี้เป็นของท่าน หมายถึงคุณมีได้ทุกสิ่งที่คุณวางเจตจำนงไว้ด้วยความรัก เดี๋ยวนี้ไม่ใช่การ เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ในกาลข้างหน้าแต่เป็นเดี๋ยวนี้ พระเจ้าจะไม่ทรงขยักพายชิ้นมโหฬารในส่วนของคุณไว้แล้วค่อยให้ในเวลาที่คุณประพฤติตนเหมาะสม ทั้งพระองค์จะไม่ทรงเฝ้ามองคุณอย่างทรงพระเกษมสำราญในยามที่คุณเดือดร้อนขาดแคลนและเจ็บป่วย จนกว่าพระองค์จะตัดสินพระทัยว่าจะช่วย เมื่อใดก็ตามที่คุณแสวงหาหนทางแก้ปัญหาคุณทำได้ณวินาทีนี้ มันอยู่ในตัวคุณไม่ได้อยู่ในซานตาคลอสหนวดยาวล่องลอยอยู่บนสวรรค์ที่เราฝันกันขึ้นมาคอยแจกจ่ายอะไรดีให้คนนี้ และอะไรไม่ดีๆให้คนนู้น คุณเชื่อมโยงต้นกำเนิดแห่งพลังงานในปัจจุบันขณะของจักรวาลนี้ได้เสมอ ดังที่อัครสาวกเปาโลเขียนไว้ในจดหมายที่ท่านส่งไปถึงชาวโครินธ์ว่า ท่านทั้งหลายไม่รู้หรือว่าท่านเป็นวิหารของพระเจ้าและพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่ในท่าน หนึ่งโครินธ์สามข้อสิบหก เมื่อคุณรู้ความจริงข้อนี้ คุณต้องหยุดขอให้พระเจ้าประทานสิ่งที่คุณคิดว่าพระองค์ทรงยับยั้งไว้ คุณสามารถนำพระวิญญาณของพระเจ้าที่อยู่ในคุณไปให้ ไปให้สิ่งที่ขาดหาย ไปหรือส่วนที่เป็นปัญหา แล้วคุณจะไขความลี้ลับของคำตอบทางจิตวิญญาณที่มีให้กับคุณ ให้กับทุกปัญหาของคุณ หลังจากคุณเข้าใจว่าคุณไม่สามารถมีอิทธิพลต่อพระเจ้า และคุณก็หาพระเจ้าไม่พบในบางที่ที่พระองค์ทรงแอบซ่อนคุณอยู่ คุณรู้ว่าไม่มีสิ่งใดถูกยับยั้งจากคุณ และคุณจะติดต่อกับต้นกำเนิดที่ปรากฏอยู่ทุกแห่งหนนี้ได้ คุณจะนำความรักนั้นมาจัดการกับปัญหาส่วนตัวของคุณได้